อ่ะสบายดีพี่น้อง มาเฮ็ดคลิปอยู่ กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเห็นบ่ มา เฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็มื้อสิบห้าพี่น้องมา เลาะ ลิ้นเนาะ มานั่งอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้าพี่น้องประมาณหกโมงครึ่งนี่แหละ มา เนาะเห็นบ่ป่าดง งามบ่พี่น้องสวยงามเนาะ อันนี้ก็เป็นหนองทางด้านหลังนี่ก็เป็นหนองนะคือคุ้มหนอง เนาะ มาโพสคลิปลง TikTok พี่น้องลงเฮ็ดบริษัทแอปดอกลิดเนาะมาเฮ็ดอยู่ป่ามื้อนี้มาป่าแล้วเฮ็ดอยู่ป่าพี่น้อง ไปเฮ็ดอยู่ไสก็ได้พี่น้องก็ได้มีสัญญาณหรือว่า โพสต์อยู่ไสก็ได้คลิปก็ได้มีสัญญาณถ้าบ่มีสัญญาณกับบ่มีโทรศัพท์คือว่าหาเงินบ่ได้นำแอปดอกลิดเนาะ แอปดอกลิดมันเป็นอาหารเสริมพี่น้องรักษาสุขภาพความงามเนาะ มื้อนี้ก็ บ่ได้เอาสินค้าให้เบิ่งพี่น้องมา มาพี่มาดง มาเล่น มา ลัดเบิ่ง งัวเบิ่งควายพี่น้อง มาป้า เอา มา ลัดเบิ่ง มาหาตาแนวพี่ เนาะ อยู่บ้านตะเคน ตื่นคุย <laughs> ย่างลงมาตื่นคุยน้อยเป็นสาวตื่น ยานคุยไล่เด้พี่น้องเอ้ย คุยไล่ยังเบิ่งเลยปาดหมดเลยล่ะ นะ จากนั้นมามื้อนี้ก็มาถ่ายรีวิวงามๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ รีวิว เนาะงามๆพี่น้องงามๆเนาะให้เบิ่ง มา มื้อนี้ก็บ่มีหยังเว้าพี่น้องฝากฝังพี่น้องถ้าเห็นก็กดไลค์กดแชร์นะไปเบิ่งคลิปบักกุมภาอยู่เฮือน อยู่พี่สิไปไล่เล็ดก็อยู่เทิงพุ่น ยังอยู่ในดงพุ่น เอาพี่น้องเอาขอบใจหลายๆพี่น้อง สบายดีทุกคน